เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกชวนชมว่าเราจะใช้วัสดุ อะไรบ้างเนาะถึงจะทำให้ชวนชมที่มีกิ่ง ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมมาขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมเนาะจะมามืดค่ำด้วยนะครับผมเนาะ จะมาค่ำนะครับผมคุณป้าครับผมเนาะเพิ่งจะเลิกงานครับผมเนาะเพิ่งจะเลิกงานถึงบ้านก็เลยจะมาค่ำๆมืดๆก็บ่รู้ว่าจะมีท่านไหนเนาะได้อยู่ดูอยู่ชมไหมเอ่ยเนาะ ถ้าหากท่านไหนยังอยู่ชมอยู่ดูก็ขอบคุณมากๆมากที่สุดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกชวนชมว่าเราจะใช้วัสดุ อะไรบ้างเนาะถึงจะทำให้ชวนชมที่มีกิ่งก้านสวยๆสวยงาม อันนี้ดูใกล้ๆครับผมคุณลุงครับอันนี้จะ แข็งๆเนาะดู อันนี้คือกิ่งเขาจะสมบูรณ์ครับผม แต่ว่าอีกไม่นานก็จะโดนทำลายแล้วได้จะตัดแล้วครับผมเนาะอันนี้มันก็เสียบไอ้ ซ้อนชั้นเจ็ดไว้เนาะเสียบไว้แค่กิ่งเดียวอันนี้คือการ ทำในทดลองช่วงนั้นครับผมคือการเลี้ยงกิ่งอยู่ให้กิ่งเขาโตก็มีไอ้ต้นใหญ่4ต้นเนาะที่ผมทำการเลี้ยงกิ่ง เพื่อจะทำการตัดเสียบต่อไปครับผมอันนี้เลี้ยงกิ่งไว้ให้โตๆ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังว่าที่บ้านเนาะผมใช้วัสดุ อะไรบ้างในการปลูกชวนชมต้นใหญ่เนาะ ตัวนี้ จะมีปุ๋ยคอกด้วยครับผมปุ๋ยคอกก็คือ ปุ๋ยขี้วัวเราครับผมอันนี้คือใบไม้ครับผมเป็นเศษใบไม้ เป็นใบไม้หมักครับผมอันนี้เป็นใบไม้หมัก จะเป็นใบไม้ทุกอย่างเนาะที่ใบที่ไม่โตใบ ดูเล็กๆเนาะ แต่ถ้าใบโตอย่างใบมะม่วงอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะผมเนาะอันนี้จะเป็น มีใบกระปูด้วยมีใบกระปูก็มี ใบอะไรด้วยเอ่ยเนี่ยใบขี้เหล็กด้วยเนาะนี่เห็นไหมใบขี้เหล็กนี่ ก็จะมีหลายอย่างใบไผ่ด้วยครับผมใบไผ่ด้วยเนาะจะเอามาหมักครับผม ผมจะเอาหมักไว้ ใส่ท่อเนาะท่อซีเมนต์ไว้ครับผม ก็จะ จนกว่าเขาที่จะดู อะไรไงดูยุ่ยๆอย่างนี้เนาะ แล้วค่อยมาปลูกครับผมอันนี้ผมจะไม่ได้ใส่ดินครับผมดินจะใส่เป็นนิดเดียวนิดเดียวเองนะผมไม่มากเท่าไหร่นิดเดียวก็ เท่าไหร่ดีเอ่ยล่ะ ก็ยางกระถางใหญ่ขนาดนี้เนาะ ดินใช้แค่ไหนเนาะ เอาอะไรวัดดีเนาะตวงนี้เนาะ เอาแค่เป็นชามเล็กๆเนาะเท่ากับชามเล็กๆนิดเดียวครับผมใช้ดินแค่นิดเดียวนะครับผมเนาะ ทั้งหมดจะเป็นใบไม้หมด แล้วก็กาบมะพร้าวสับด้วยถ้าหากมีอันนี้ผมไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวสับเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> จะง่ายไปไหมแหมก็ไม่มีตังค์ซื้อจริงๆครับผมเนาะอันนี้จะเป็น มี ใบปุ๋ยคอกเนาะคือปุ๋ยขี้วัวจะรองก้นกระถางไปด้วยนะครับผมลงก้นกระถางไปด้วยแล้วก็ จะมามีแต่ใบไม้หมักทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ยเป็นไหมเป็นเศษใบไม้หมักทั้งนั้นเลย ก็กดเข้าไปแน่นนี่คือการปลูกชวนชมสำหรับจอใหญ่ ข้อดีของการใช้ใบไม้หมักในการปลูกชวนชมครับผม จะทำให้ชวนชมดินร่วนซุย ก็ดินเนี่ยจะต่อไปเขาจะกลายเป็นปุ๋ยเป็นดินเนี่ย จะมีความร่วนซุยมากแล้วก็ระบายน้ำได้ดีที่สุดเลยครับผมแล้วก็ จะ เนี่ยมีปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยด้วยเนาะเพราะใบไม้เนี่ยจะเป็นปุ๋ยด้วยเวลาที่เขาย่อยสลายมา แล้วก็มีนอกจากมีปุ๋ยคอกด้วยปุ๋ยขี้วัวด้วยอยู่ใต้ต้นไอ้ก้นกระถางนะครับผมเนาะ แล้วก็จะทำให้ ชวนชมไม่มีการติดเชื้อราโอกาสที่จะติดเชื้อรา ประเภทรากเน่าก็จะตัดไปได้เลยผมรากเน่าเนาะการที่น้ำขังรากเน่าอะไรประมาณนี้ติดเชื้อรา เราตัดทิ้งไปได้เลยครับผมถ้าเราใช้วัสดุในการปลูกจะเป็นใบไม้เนาะเป็นใบไม้หมักใบไม้แห้งนั่นเนาะครับ นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผมใหม่ๆแห้งเนาะ <laughs> โอ้ยว่าพิษเลยว่าพิษอีกแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะถ้าต้นชวนชมต้นที่สวยมีมูลค่าเนาะ ที่จะมีราคาแพงหน่อยแล้วก็ต้องใช้วัสดุที่ดีๆหน่อย ก็จะใช้เป็นใบไม้หมักทั้งนั้นครับผมใบไม้แห้ง ที่เราตามเศษบ้านนะ ตามบริเวณบ้านไม่ใช่เศษบ้าน <laughs> ตามบริเวณบ้านบริเวณบ้านนะครับผมอย่าพูดไม่ถูกเลยเรา แล้วก็เอามาหมักครับผมหมักไว้เนาะแล้วเราก็มาใส่กระถางเอาชวนชมมาปลูกกันครับผม นี่คือที่ผมใช้ที่บ้านเนาะผมจะใช้ใบไม้หมัก ต้นใหญ่เนาะจะใช้ใบหมักเนาะแต่ต้นเล็ก ก็จะมีดินเนาะเพราะว่าเราก็ไม่มีงบประมาณขนาดนั้นถ้าเราทำสวยแล้วเราค่อยย้ายมาใส่กระถางใหญ่ๆเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยครับผมเราจะได้ชมที่สวยๆครับผม ครับผมวันนี้ก็ท่านมีคุณพี่อยู่ชมไหมเอ่ยเนาะคุณพี่คุณน้องด้วยเนาะคุณน้องแล้วก็ คุณป้าด้วยคุณลุงด้วยครับผมผมสวัสดียังเนาะไม่รู้ว่าสวัสดียัง ก็ขอสวัสดีเนาะ ทุกท่านนั่นแหละ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายผม จะฟ้าวๆเนาะจะฟ้าวๆ <laughs> จะฟ้าวๆกลับบ้านครับผมเนาะเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็เหนื่อยหอบๆอยู่เลย ก็อดคิดถึงคุณป้าคุณลุงคุณพี่ไม่ได้นะครับผมเนาะ อุตส่าห์มาให้กำลังใจทุกวันทุกวันเนาะมีกำลังใจให้ผมตลอดเลย ทุกคลิปทุกคลิปก็รับชม ไม่ว่าจะมีสาระและไม่มีสาระก็ยังติดตามชมก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่ยัง ให้โอกาสผมเนาะยังอยู่กับผมยังไม่ทิ้งผมไปไหนเนาะก็ขอบคุณที่สุดครับผม ก็ขอบคุณหลายหลายที่สุดนะครับผมเนาะทุกท่านเนาะคุณพี่อยู่ทางร้อยเอ็ดยังไม่ได้เอาจนไอ้ชมให้ดูเลย มาค่ำมืดเนาะเอาวันหลังเนาะผมจะเอามาให้ดูเนาะจะชมของพี่อยู่ทางร้อยเอ็ดที่ส่งมาให้ทำนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะผมเนาะในช่วงนี้เนาะอาจจะดูช้าเนาะแต่ไม้ก็ติดทุกท่านแล้วเนาะติดหมดแล้วแค่รอให้เขาโตเท่านั้นเองครับผมเพราะว่าผมก็ให้ปุ๋ยอยู่เนาะในช่วงนี้ก็รอแค่เขาโตแล้ว กิ่งโตพอสวย ได้ประมาณครึ่งยอดนี้เนาะครึ่งยอดตรงนี้นี่ผมก็จะได้จัดการส่งให้นะครับผมเนาะก็อีกไม่นานครับผมให้ปุ๋ยแล้วก็ คงจะไม่นานเท่าไหร่ก็จะสวยแล้วเนาะ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณ ก็ขอบคุณนั่นแหละ <laughs> จะว่าผิดว่าถูกนะครับเนาะ จะว่าภาษาอีสานบ้านผมฟังได้บ่เนาะครับเนาะเพราะหลายๆท่านก็อยู่อีสานเนาะ คนในเมืองไทยเนาะประเทศไทยเราก็จะฟังออกเนาะฟังอีสานออกจะฟังออกอีสานออกนำเนาะครับเนาะ แต่จะมีคุณลุงบางท่านเนาะไอ้คุณลุงก็ อาจจะทักคำพานเนาะ ว่า ฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะงั้น <laughs> ก็จะมีเว่าอีสานบ้านของนำเนาะครับเนาะจะปนไปนำเนาะครับไอ้ใช้ภาษากลางด้วยนะครับผมเนาะเพื่อการสื่อสารอาจจะ ได้เข้าใจกันง่ายๆหน่อย <laughs> ก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมนะครับผมเราก็รวมอันที่ผมพูด ไม่ใช่ว่าแกล้งพูดไม่ชัดนะตัวเองจะเป็นอย่างนี้เนาะอย่าพูดไม่ชัดพูดถูกบ้างผิดบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะจะพูดอย่างนี้แหละ ก็คนขี้เลเนาะคนขี้เลขี้ลายครับผมเนาะผู้เฒ่า คนเฒ่าแล้วเฒ่าขี้เหร่ขี้ร้าย <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าเลยครับหลงหนาหลงดังเนาะครับผมเนาะครับผมเห็นไหม จะพูดไม่ชัดไหมไม่ชัดไม่ชัดด้วยนะครับผมเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะทุกท่านก็ขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณและขอสวัสดี มากๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ